และสารคลอรีนจากสระน้ำ ล้างได้สะอาดสุดๆ ด้วยเบอร์กามอต Detoxify Shampoo แชมพูสูตรประจุบวก
ช่วยคุณช่วยชาติ ช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดี เร่งดี ไม่มีสะดุด
KFC 7 Shoot ซีซั่น5
กลับมาพบกันช่วง 2 ของคนเป็นข่าวนะครับ ยังคงอยู่กับผมเดชาคูรัตนเวชหรือแปดท่าพระครับช่วง 2 ของรายการนี้นะครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นช่วงหนึ่งนะฮะที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะฮะคงต้องอิจฉาผมแน่นอนนะฮะเพราะว่าผมอยู่ท่ามกลางนะฮะบรรดาสาวๆ ball girl นะครับที่จะมาทำหน้าที่ในการแข่งขันเทนนิสไทยแลนด์โอเพ่น 2013 นะครับมาแล้วครับด้านนี้เป็นไง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้โหนะฮะสวัสดีครับทุกท่านเลยครับ สวัสดีครับ นะฮะท่านผู้ชมนี่แค่บางส่วนนะฮะที่มาแนะนำตัวในวันนี้นะฮะแนะนำตัวพี่รู้จักนิดนึง
ค่ะ บุ้งกี่ราชารักพันธ์รองอันดับหนึ่งมิสไทยแลนด์เวิลด์2013 ค่ะ
ระดับนางงามนะครับเรียกน้องบุ้งกีแล้วกันนะครับ
ค่ะ
บุ้งกีนี่มาทำหน้าที่เป็น ball girl ในปีนี้กี่ครั้งแล้วฮะเนี่ยนี่ครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
รู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากเลยค่ะแบบ ตอนแรกไม่ค่อยได้ดูเทนนิสเท่าไหร่ แต่พอมาทำตัวนี้เราแบบได้มาสัมผัสคลุกคลีแล้วรู้สึกแบบกีฬานี้น่าสนใจมากค่ะ
ติดใจแล้วสินะฮะ
ใช่
ต้องมีการอบรมเรื่องของการเป็น ball girl นี่นานไหมฮะ
ก็2-3 วันค่ะ ก็ฝึกฝนหนักมากพอสมควรค่ะ
หนักเหมือนกันนะครับท่านต่อไปนะฮะเดี๋ยวมาคุยกับน้องคนนี้บ้างนะแนะนำตัวพี่นิจันนิดนึง
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอม สุกุนิตเมธังสุเวชรองอันดับ2 Miss Thailand World 2013 ค่ะ
น้องเอมนะครับน้องเอมนี่เป็นปีนี้เป็นปีแรกเหมือนกันที่มาทำที่ ball girl
ใช่ค่ะ ปีแรกเลย
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นเลยค่ะ ครั้งแรก
<laughs> ก่อนที่ไปทำหน้าที่ ball girl เนี่ยต้องเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเทนนิสบ้าง
กฎกติกาค่ะ หลายอย่าง คือแบบ การกิ้งลูกค่ะ แล้วก็การส่งผ้า คือแบบหลายอย่างเลยค่ะ ใช่
เป็นไงในการฝึกฝนยากไหมฮะ
ตอนครั้งแรกนะคะก็ยากค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยทำ แต่ว่าตอนนี้รู้สึก เริ่มโอเคขึ้นแล้วค่ะ จากที่ไม่เคยทำเหมือนแบบเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งอะค่ะ ใช่
ใช่เดี๋ยวจะลงสนามจริงแล้วนะจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับท่านต่อมาคุยกันนิดนึงนะฮะ
ค่ะ โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะประพัฒนันท์จันทรโชตะตะวันค่ะ
น้องอะไรเอ่ย
ตะวันค่ะ
น้องตะวันนะฮะตาโตเหมือนตะวันเลยนะครับน้องตะวันชอบในกีฬาเทนนิสมากน้อยขนาดไหน
ก็เมื่อก่อนเคย ตีเทนนิสตอนเด็กๆอะค่ะแต่ว่าห่างหายไปนานแล้วก็เพิ่งได้กลับมามีโอกาสดูเทนนิสอีกก็วันนี้ค่ะ
ฮะ มีโอกาสได้ลงคอร์ตบ้างไหมไปลงทำการแข่งขัน
แข่งขันไม่เคยค่ะเคยแต่แบบฝึกฝน
อือหือ
ใช่ค่ะ
แต่ก็เป็นกีฬาทางเลือกทางหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่นะครับมาเล่นเป็น ball girl ในปีนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
เป็นครั้งแรกค่ะ
เต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ball girl นี่ต้องฝึกฝนอะไรบ้างหรือเปล่าต้องออกต้องจ็อกกิ้งต้องอะไรไหม
ต้องมีแบบวอร์มร่างกายค่ะถ้าไม่วอร์มเลยอย่างเงี้ยเรามาทำหน้าที่ปุ๊บกล้ามเนื้อมันแบบ เมื่อยมากเมื่อยไหมเมื่อยไหม
เมื่อยมากค่ะ
เมื่อยมากค่ะใช่ต้องมีวอร์มร่างกายมาก่อนเพื่อ
โอ้โหเนี่ย
ทำหน้าที่ ball girl
นะฮะอ้าวเดี๋ยวท่านต่อไปบ้างนะครับผม
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พิมพ์จันพิชยาสุค่ะพิมพ์ค่ะ
น้องพิมพ์นะฮะน้องพิมพ์ก็ตาสวยเหมือนกันนะครับน้องพิมพ์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่มาทำหน้าที่ ball girl ปีนี้เป็นปีแรก
ใช่ค่ะปีแรกเลยค่ะ
เป็นไงบ้างเห็นประสบการณ์ที่ผ่านมาพวกพี่ๆเขาทำมาดูแล้วเป็นไงตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยแล้วก็ต้องแบบฝึกซ้อมหนักนิดนึง
ทำอะไรฝึกซ้อมหนัก
<laughs> เพราะว่า แบบออกวอร์มร่างกายครั้งแรกอะค่ะก่อนลงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่แบบจะได้ไม่ปวดมากอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าก่อนหน้าที่จะทำหน้าที่เนี่ยต้องไป training อะไรมาก่อนต้องมาจ็อกกิ้งต้องมาทำอะไรที่คอร์ตปีลมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็พวกเราได้ไปที่ปิยลมมาก่อนไปดู แบบว่าอะไรอ่ะซ้อมการเก็บลูกที่นั่นนะคะส่งลูกอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
เพื่อจะได้คล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราเป็นไง
ก็เหนื่อย
เออ
<laughs> ปวดขาหมดเลย
ปวดขาโอ้แสดงฝึกหนักมากปวดขานะ
ก็ไม่หนักเพราะว่าพวกเราแบบยังไม่เคยด้วยแล้วก็พอไปลงปุ๊บมันก็ กล้ามเนื้อยังไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ นะฮะตอนนี้หายปวดแล้วนะ
หายไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวต้องมาติดตามกันนะครับว่าน้องจะทำผลงานได้ขนาดไหนต่อไปเลยครับผม
ค่ะ
ค่ะอี้วิลาสินีจันทร์วุฒิวงศ์ค่ะ
นะฮะน้องอี้นะฮะน้องอี้เป็นไงบ้างเรื่องของกีฬาเทนนิสเนี่ยชอบมากไหม
ชอบมากไหมเป็นคนชอบกีฬาอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเทนนิสน่ะไม่ถนัดเลย
อือหือ
<laughs> ใช่คือจะนิยมเล่นอย่างอื่นแทนมากกว่าค่ะ
น้องอี้เล่นกีฬาอะไรลูก
แบดมินตันค่ะ
โอ้ยเหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่าพอเทนนิสแล้วรู้สึกว่าแบบไม้มันใหญ่มันดูไม่เหมาะกับผู้หญิง
แบดมินตัน เนาะลองตีดูบ้างไหมเทนนิสอะ
<laughs> เคยลองไหมอะคะแบดง่ายกว่าเยอะค่ะ
แบด ไม้เทนนิสมันหนักอะ
<laughs> ค่ะจริงค่ะ
นะฮะแล้วในการเตรียมร่างกายน้องอี้ทำไงครับ
ก็คือจากพวกพี่เขาจะปวดปวดกันหรือเพราะว่าหนูเล่นกีฬาบ่อยมั้งคะก็เลยปวดบ้างนิดนึงแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่ค่ะใช่
อือ เวลามีปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวน้องอี้ทำไงลูก
ต้องซ้ำทำซ้ำค่ะ คือถ้าเกิดว่าเราวิ่งเหนื่อยเราต้องวิ่งให้เยอะกว่านั้นมันจะกล้ามเนื้อมันจะเหมือนว่ามันพอมันเริ่มเข้าที่หรือว่าเหมือนบ่อยมากขึ้นออกกำลังมากขึ้นแล้วมันจะแบบชินไปเองอะค่ะใช่
อย่างนั้นเลยนะอ้าวคงหายปวดแล้วนะท่านต่อไปแล้วกันนะครับผม
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อลูกตาลค่ะสุพิศราชมพูศรีค่ะ
ลูกตาลนะฮะหวานฉ่ำเลยทีเดียวนะครับน้องลูกตาลน้องตาล ในเรื่องของ ball girl นี่น้องตาลมองยังไงบ้างฮะ
ก็ทำหน้าที่เป็นปีแรกค่ะคือเมื่อก่อนนี้เป็นแข่งระดับเยาวชนนะคะแต่ว่านานแล้วค่ะ
เป็นปีแรก เคยแข่งขันด้วย
ค่ะเทนนิสค่ะ
แข่งที่ไหนแถวไหน
ก็เป็นระดับของเยาวชนนะคะเป็นรุ่นอายุ8ขวบ10ขวบ12ขวบอะค่ะ
แสดงว่า เป็นนักเทนนิสเก่าเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเรื่องของการกลิ้งบอลหรือว่าทำอะไรต่างๆนี่เกี่ยวเทนนิสสบายมากอยู่แล้ว
ค่ะ ก็แต่ว่าก็ต้องมีการปรับจูนนิดนึงค่ะเพราะว่าความจริงแล้วการที่เราตีเทนนิสกับการที่เรามาเป็น
อือหือ
ball girl เนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันเหมือนกันค่ะ
อืมนะ ปรับตัวเข้าหากันสบายมาก
ค่ะ
มีปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวอะไรเหมือนอะไรอื่นไหม
มีค่ะเพราะว่า ตำแหน่งอยู่ตรงหน้าเน็ตด้วยก็คือจะต้องวิ่งเก็บบอลแล้วก็ต้องไปย่อค่ะ
อ่าฮะโอ้โห
ใช่ก็อาจจะมีวันแรกๆก็กล้ามเนื้อก็ปวดเอาการอยู่เหมือนกันค่ะ
แต่นี่โอเคแล้วนะ
โอเคแล้วค่ะ
ดีมากน้องลูกตาลขอบคุณมากครับ ท่านต่อไปนะฮะสาวสวยคนนี้
สวัสดีค่ะเมเม่ค่ะซาฟินาปั่นเทพค่ะ
น้องเมเม่นะฮะแหมคุณหน้าคุณตากันดีเลยน้องคนนี้นะครับเมเม่เป็นไงลูกเรื่องของการฝึกซ้อมเกี่ยวเรื่องของการเป็น ball girl ในครั้งนี้ครั้งแรกหรือเปล่า
เป็นครั้งที่7แล้วค่ะก็
ฮะ
ตั้งแต่ มี ball girl ปีแรกค่ะจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
อ่าฮะ เป็นรุ่นใหญ่รุ่นเด๋อเป็นครั้งที่7แล้ว
ค่ะ
โอ้โห
ก็การเตรียมตัวก็เราก็ไม่ค่อยได้เก็บทุกครั้งอยู่แล้วค่ะก็มีการวอร์มบ้างออกกำลังกาย
ฮะ แสดงว่าคนอื่นทำไม่ถูกหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเมเม่เข้าไปสอน
ไม่ถึงขั้นนั้นค่ะหนูก็มี
ไม่ถึงขั้นนั้น
ตัวหนูเองก็มีพลาดบ้างค่ะแต่ก็ต้องทุกคนก็ต้องมีสติดูเกมเป็น
อือหือ
ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่7แล้วของเมเม่
ค่ะ
เป็นไงหายตื่นเต้นยัง
ตื่นเต้นทุกปีค่ะด้วยคนที่คนจำนวนคนมาดูไงคะเราลงไปกลางสนามมันก็เหมือนเป็นจุดเด่นบางทีเราก็แบบตื่นนิดนึง
อ่าฮะ อืม ยังมีตื่นอีกนะ
มีค่ะมี
โอ้โหเวลาตื่นเต้นเนี่ยเมเม่เก็บอาการยังไงลูก
ยิ้มอย่างเดียวค่ะ
ยิ้มอย่างเดียวผ่านครับ นะฮะเอานะขอบคุณมากครับเมเม่ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อีกท่านหนึ่ง
สวัสดีค่ะกิ๊กค่ะชนิดาภาสถิตกุลค่ะ
น้องกิ๊กนะฮะน้องกิ๊ก
ปีนี้ก็ปีที่สี่ค่ะ
ปีที่นี่ปีที่7นี่ปีที่4นะฮะโอ้โหนี่ก็ถือว่าผ่านประสบการณ์เรื่องของการเป็น
ค่ะ
ball girl เนี่ย
โชคโชน <laughs> ค่ะ
ช่ำชองเหมือนกันนะฮะ แม้ว่าจะมีประสบการณ์เยอะแต่ว่าก็ต้องมีการฝึกซ้อมอีกหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าในหนึ่งปีเนี่ยเราก็จะทำแค่ช่วงที่มีเทนนิสไทยแลนด์โอเพนใช่ไหมคะแล้วก็ระยะเวลาที่ห่างหายไปเนี่ยก็คือ
ครับ
อาจจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมากนักแล้วก็การย่อยุบเนี่ยซึ่งสำคัญมากแล้วก็ speed กำลังขา
อือหือ
สำคัญที่สุดอะค่ะก็มันจะทำให้กล้ามเนื้ออักเสบได้
อืม เห็นบอกว่าตอนที่นั่งอยู่นะฮะในการปฏิบัติหน้าที่เคยมีประเภทที่ว่านั่งนานแล้วมันตะคริวกินหรือว่าเป็นเหน็บชากินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ ถ้าจุดที่อยู่หน้าเน็ตอะนะคะก็จะต้อง standby รอเพื่อที่จะเก็บลูกหน้าเน็ตนะคะที่นักกีฬาตีมาก็บางครั้งเนี่ยบางแมตช์ก็คือว่านั่งรอนานมากคือขาเนี่ยเป็นเหน็บชาพอว่าเราจะพุ่งตัวไปอย่างเงี้ยบางครั้งคือมันจะชาแล้วมันก็จะแบบวิ่งไม่ค่อยไหวแต่ว่า
<laughs> อ่าฮะ
ด้วยสปิริตของคนที่อยู่หน้าเน็ตก็คือยังไงก็ต้องวิ่งให้ได้
อ่า
คือต้องไปให้ถึงอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ค่ะ
สปีดแรงกล้ามากนะฮะแม้ว่าจะเป็นตะคริวหรือว่าจะเป็น่เหน็บชานะฮะแต่ว่าก็ต้อง
ใช ใช่ค่ะ ต้องไปให้ได้ต้องไปให้ได้
ก็ต้องไปนะ ยอดเยี่ยมว่าเป็นกำลังใจให้นะหวังว่าปีนี้คงจะไม่มีตะคริวมาหรือว่าเล็บชา
ขอบคุณค่ะ หวังว่าอย่างนั้น <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ท่านต่อไปครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ การ์ตูนสิรินภาผาบเตจ้าค่ะ
นะน้องการ์ตูน นะครับผมน้องการ์ตูนนี่เป็นปีไหนแล้วครับเนี่ย
ทำเป็นปีที่สองแล้วค่ะ
ปีที่สองนะฮะปีที่สองกับปีแรกนี่มันจะต่างกันเยอะไหม
ต่างค่ะ
เอ้ายังไงฮะ
ก็ยังไงก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่ดีอะค่ะ เพราะว่าเราไปอยู่ตรงนั้น คือมันเป็นเหมือนแบบ เป็นจุดสนใจด้วย เพราะเราแบบด้วยยูนิฟอร์มด้วย แล้วก็ด้วยใบหน้าตาด้วยอะไรอย่างงี้
อืม อื
<laughs> หน้าตาสะสวย
ม
กรรมการบางทีเห็นหน้าเรา มองหน้าแล้วตกใจก่อน <laughs> อะไรอย่างนี้
อ่าฮะอย่างนั้น
ก็มีบ้างกรรมการเขาก็จะยิ้มอะไรอย่างงี้บางทีเขาก็ชมด้วย
เออ ผมกลัวว่านักเทนนิสนี่จะเสียสมาธิซะมากกว่านะ
<laughs>
นะฮะคือต้องนั่งยองๆอยู่บริเวณหน้าเน็ตอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่ก็คือได้ตำแหน่งหน้าเน็ตเหมือนพี่เมเม่เหมือนกันค่ะ
เอ้าแล้วก็ตีกันป้งปังป้งปังลูกเฉียวหัวเราไปเฉียวหัวเรามามีหวาดเสียวไหม
ก็ส่วนใหญ่หน้าเน็ตจะไม่ค่อยตีโดนหัวแต่จะติดเน็ตแรงมากกว่าค่ะ
อือหือ
ก็ตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนอย่างที่พี่กิ๊กบอกว่าถ้านั่งนานก็คือแบบมันจะวืบไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เพราะว่าเหตุการณ์ปีที่แล้วก็คือว่าคือถ้าเขาตีติดเน็ตบ่อยๆแล้วเราวิ่งวิ่งวิ่งเงี้ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเราจะ
อ่า
เหมือนหมดแรงแล้วอะเราจะวืบไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
ดังนั้นปีนี้ก็ฟิตร่างกายมา
ปีนี้ฟิตมาโอเค
ฟิตมาแบบก่อนลงก็ต้องแบบมี stretching muscle ด้วยเนี่ยวอร์มกล้ามเนื้อด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
นานอย่างนั้น นะฮะอ้าวดูให้กำลังใจน้องแล้วกันนะครับอ่ะท่านต่อไปกันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกี้กีรติการพัชเชียนทองค่ะ
น้องกี้นะครับผมน้องกี้นี่ปีนี้เป็นปีแรก
ค่ะ ปีแรกค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
ถามอะไรพวกพี่ๆเขาบ้างว่าหนูปีแรกเนี่ย
ถามทุกอย่างเลยค่ะ
อย่างเช่น
<laughs> ก็ถามแบบว่าจะส่งลูกตอนไหนทำยังไงไม่ให้นักเทนนิสเขาเสียสมาธิอะค่ะ
อือหืออือหือ
ก็หลายอย่างทุกๆเรื่องเลยค่ะ
อืมน้องกี้ต้องฟิตร่างกายไหมลูก
ฟิตค่ะ เพราะว่าก็ไปออกกำลังกายไปวิ่งบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ จะได้แบบตอน ทำหน้าที่จริงจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อค่ะ
อืมแล้วลองทดสอบดูแล้วเป็นไง
ก็โอเคค่ะ สนุกดีค่ะ
หนุกดีนะ
ค่ะ
เออมีนักเทนนิสในดวงใจบ้างไหม
มีค่ะ
ชอบใครลูก
ชอบแอนดี้เมเร่ค่ะ
เมเร่เมเร่เสียดายปีนี้ไม่ได้มานี่สินะเลยขออดขอลายเซ็นเลย
ใช่ค่ะ
นะนั่นนะสินะแล้วเป็นนักเทนนิสไทยชอบใครล่ะ
ค่ะ ดนัยอุดมโชคค่ะ
ด้านในเนี่ยนะเจ้าปิ๊กนะไงก็
ค่ะ
มีกองเชียร์แล้วนะปิ๊กนะนะโอเคครับขอให้โชคดีนะครับเอาท่านต่อไปนะท่านนี้ก็แหมเป็นไงบ้างน้อง
ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อดีน่านะคะอลิสาเตะค่ะ
น้องนีน่าน้องนีน่านี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันหรือเปล่า
เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
อือหือครั้งแรกของน้องนีน่ากับการเป็น ball girl นี่การเตรียมตัวแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ก็เหมือนกันเลยไปวิ่งค่ะไปวิ่งแล้วก็ไปฟิตเนสว่ายน้ำ
ฟิตเนส
ใช่ค่ะ
อ่าฮะฟิตเนสของเราเนี่ยทำอะไรบ้างครับ
ก็วิ่งกับลู่วิ่งอะค่ะยกดัมเบลบ้างนิดหน่อย
ยก อย่างนั้นนะไม่ลองยกตีเทนนิสดูบ้าง
ใช่ ไม่ถนัดค่ะ
เคยตีเทนนิสดูไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะฮะแต่ว่ามาทำหน้าที่เป็นเทนนิสเนี่ยก็ต้องเรียนรู้เรื่องกฎกติกาเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ตั้งแต่อบรมเลย
อืม อบรมเลย
ใช่
อบรมนี่ใช้เวลากี่วัน
อบรมวันหนึ่งอะค่ะแล้วก็ซ้อมด้วย
วันเดียวรู้เรื่อง
ก็ยังอะค่ะต้องเจอสนามจริงอีก
อือหือสนามจริงวันนี้จะเป็นวันแรกที่ได้รู้กัน
ใช่ค่ะ
เก็บอาการยังไง
ก็ ทำพยายามตั้งสมาธิค่ะ
สบายๆ
ใช่
เอาใจช่วยแล้วกันนะครับอ้าวท่านสุดท้ายนะครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะหมิวค่ะรันชิดาศรีชนะค่ะ
น้องหมิวนะฮะ น้องหมิวกี่ปีแล้วฮะทำหน้าที่เป็น ball girl
อ๋อเพิ่งปีแรกเหมือนกันค่ะ
ปีแรกเปิดซิงเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่าปีนี้จะเป็นปีที่หลายๆคนบอกปีแรกนี่เยอะมากเลย
ใช่ค่ะใช่
นะฮะ เกี่ยวเรื่องของเทนนิสน้องหมิวชอบไหม
ก็ ชอบค่ะเป็นคนที่ชอบดูอยู่แล้วชอบนั่งดูกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะแต่ว่า
อ่าฮะ
เล่นเล่นไม่เป็นค่ะ
เล่นไม่เป็นดูเป็น
ใช่ค่ะดูเป็น
นะฮะเตรียมร่างกายยังไงหมิว
ก็คือเราก็ต้องแบบฟิตร่างกายก็มีออกกำลังกายมีวิ่งค่ะวิ่งตามมหาวิทยาลัยตอนเย็นเงี้ยค่ะแล้วก็วันอบรมแล้วก็มาเตรียมตัวมีการซ้อม
อือ เออ
กันนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะของน้องหมิวนี่เข้าประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์ด้วยไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่ตอนนี้เป็น ที่พี่ที่อยู่ที่นี่คัดเลือกมาค่ะ
อ๋อพี่คัดเลือกมานะฮะเขาคัดมาจากยังไงฮะ
ใช่ค่ะ ก็ บุคลิกภาพนะคะแล้วก็ความสามารถที่เราแบบก็พอดีมีทักษะเรื่องกีฬานี่ด้วยค่ะ
อ่าฮะ โอ้ย บางมันเนี่ยเมื่อกี้บางท่านเนี่ยบอกว่านั่งยองๆแล้วบางทีนี่ปีตะคริวบ้างเหน็บชากินบ้างน้องหมิวทำไง
อ๋อยังไม่เป็นค่ะแต่คิดว่าก็คงแบบ ถ้าเกิดเป็นก็คือต้องเต็มที่ค่ะยังไงก็ต้องวิ่งต่อไป
ฮะ
ใช่จนกว่าจะจบเกมนะเราก็จะทำเต็มที่ค่ะ
เตรียม เตรียมรับมือไว้แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะใช่
โอ้นะฮะท่านผู้ชมครับนี่ก็ถือว่า ทั้งหมดเนี่ย ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีว่าอย่างนั้นในเรื่องราวของการเตรียมพร้อมนะครับที่จะเป็น ball girl ในปีนี้นะฮะก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับมาชมการแข่งขันเทนนิสไทยแลนด์โอเพ่นที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับซึ่งแน่นอนว่านอกเหนือจากจะได้ชมเทนนิสมันๆแล้วนะครับยังจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะครับที่มาทำหน้าที่เป็น ball girl ในปีนี้นะครับแล้วก็คิดว่านี่คือสีสันที่บรรดาท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะที่ได้ชมการถ่ายทอดสดหรือว่าได้ชมรายการนี้อยู่นะฮะดูรายการนี้แล้วอยากที่จะมาดูตัวจริงของน้องๆแต่ละคนว่าเป็นอย่างไรกันนะครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการคนเป็นข่าวหมดลงแล้วนะครับวันนี้ผมต้องบอกว่าผมรู้สึกว่าตื่นเต้นนะฮะค่อนข้างที่จะประหม่าเหมือนกันที่ได้มาสัมภาษณ์น้องๆทั้งหมดนี่นะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะฮะน้องๆทุกท่านนะครับและขอให้โชคดีนะครับในการทำหน้าที่ด้วยนะครับวันนี้เวลาของคนเป็นข่าวหมดลงแล้วครับผมเดชาครูรัตนเวชหรือแบรนด์ท่าพระลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูสิ